ใจ ญาติโยมหญิงชายเจ้าขา ขอฝากใจโปรดได้ศรัทธา พระมาพึ่งบุญร่มใบ จงปราณีพระยังไรที่อาศัย ฝากเสียงร้องมองไม่ ตรงใจไรโยมเป็นห่วง ทนแรมร้อนสมเพชนักเทศอย่างผม ทั้งวันทั้งคืนน่าชื่นอกตรม ระทมศพเศร้าเศร้าสวง จนก็จน ไรโยมนักนำตำสวง ขาดโยมรักโยมห่วง ช้ำสวงหนอดวงไม่ดี อกเอ๋ยช้ำจังเอ๋ยหออก ไรโยมหยิบยก พยุงให้สูงศักดิ์ศรี ไม่มีมาลัย ยิ้มให้พระพังยังดี ถึงไม่มีรางวัล ยิ้มให้พระนานบ้างสิ สุขใจนักวันนี้ คุณโยมที่มอบให้ มองทางใด โอ้ไม่มีใครสงสาร พระนักเทศปากมันไม่หวาน โยมฉันไม่หันสนใจ มองตัวเรา เศร้าจริงทำยิ่งกว่าใคร ฝากเสียงร้องมองไม่ ขอบใจญาติโยมทุกคน สาธุ เริ่มต่อเลยจ้ะ
ข้า ขอ อาราธนา ยังเทพา ทั้งหลายนั้ น อันใดเป่าได้รับทราบ ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัด วา และศาสนา ในภูผา ทั้งหอม หวย ทั้งต้นกล้วยและเหวเขา ทุกเทพเขาและเขื่อนธรรม ในฐาน้ำและวังปลา ในศาลา และคงเขต ในประเทศและสถานในวิมานแห่งปราสาท ในอากาศและเวหา ในคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา เชิญเสด็จลงมาฟัง ยังพระธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยปวงข้าทั้งหลายเถิด พรหมา จะโลกา ทิปติ สัมปติกตัญชลีอา นาทีวรัง อายาจถา สันติตสัตตาอปาราชา คชา ติกา เทเส หิธัมมัง อนุกรรม ปิมังประชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรม ในพรหมมา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัทในหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการ ประดิษฐานนาทีสมควร แล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราช สู่ธรรมะ อันรุ่งจี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบอาราธนา ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้สำฤทธิ์ผล แก่ปวงชน ในที่นี้ สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเธอ กราบอาราธนาพระอาจารย์ครับ
สาธุ สา ราชัง สะเส นัง สะพันธง นรินทัง ปริตานุภาโว สัทธา รคตุติ ภริตวา นะเมตังสเมตา พทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนานโต สาธุสัพเพ คาเมจะรูเปคิริสิ คารตเต จันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนา คหเน เทหะวัทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชาระทรวิสเมยคา ขาอันทัพนา คา ติทันตาสันติเคยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนัน โต ธรรมสวนะกาโร อายัมพทันตา ธรรมสวนะกาโร อายัมพทันตา ธรรมสวนะกาโร อายัมพทัน ตา สาธุอาตมาภาพขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า ตลอดจนถึง หลวงปู่มั่นหลวงพ่อคงมา และสมเด็จเจ้าประคุณ พระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เป็นที่สุด มิว่าข้าพเจ้า จะประกอบสิ่งประการใด ขอจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงแผ่ไพศาลไปถึงสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ สาธุสัพปุริสาภูมิยทิทังกตัญญุตากตเวทิตา การรู้คุณและตอบแทนคุณเป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดีณ กาลบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาใน อุทกนิกายธรรมปฐกถา เพื่อเป็นเครื่องการประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศีให้แก่สาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันสดับพระธรรมเทศนาในวันนี้ เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ตามสมควรสืบต่อไป การที่คณะท่านเจ้าภาพได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาในโอกาสนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องการฟังธรรมเทศนา เป็นเรื่องสำคัญ อย่างที่โบราณท่านกล่าวไว้ว่า สังขารจะสวยเพราะมันขัดสี คนจะดีเพราะมันฟังเทศ ถ้าอยากจะเป็นคนพิเศษต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดี พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพ จะแถลงชี้แจงต่อคุณโยมในวันนี้ ว่าด้วยเรื่องของ ความกตัญญูกตเวทิตา อันที่เรายังรู้กันอยู่แล้วว่า ความหมายคือ เป็นเครื่องหมายของคนดี โดยอาตมาภาพ จะขอยกย่อพระคุณของสมเด็จพระญาณวชิโรดมหรือเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระวิริยังสิรินทโร ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพลังจิตานุภาพของพวกเราอย่างหาที่สุดมิได้ ก่อนอื่น อาตมาภาพนี้จะขอชี้แจงต่อคุณโยมทั้งหลายก่อน ว่าอาตมาภาพ ไม่เคยทราบประวัติของหลวงพ่อท่านมาก่อนเลย เพียงแต่วันหนึ่ง โยมอาจารย์หนึ่งได้ไปอาราธนานิมนต์ให้อาตมาภาพได้มาเทศน์ณสถานที่แห่งนี้ อาตมาภาพ ก็ไปขุดคุยประวัติของท่านตั้งแต่สมัยท่านยัง ไม่บรรพชา ก็คือตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัดอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นแหละ จนท่านบรรพชาเข้ามาแล้ว เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2478 โดยมีหลวงพ่อกงมาเป็นครูบาอาจารย์คนแรก ต่อมานั้น ก็ได้ไปฝากเนื้อฝากตัว อยู่กับหลวงปู่มั่น ทราบภายหลังว่า ท่านเป็นสานุศิษย์พระองค์เดียว ที่ได้มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา อยู่ในพระนครหรือในจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละ พระมหากรุณาธิคุณของท่าน อาตมา ได้อ่านและศึกษาดูคร่าวๆแล้ว รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทน ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แทบจะไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ด้วยการปฏิบัติสมาธิ จนกระทั่งอาตมาภาพ อยากจะเอาวิธีการประพฤติปฏิบัติ ของเจ้าประคุณสมเด็จท่าน มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติดำเนินชีวิตของอาตมาเลย คุณโยมบางท่านอาจจะยังไม่รู้ ว่าเจ้าประคุณสมเด็จท่าน ได้เคยก่อร่างสร้างอะไรมาบ้าง ที่เป็นอนุสรณ์สถานให้จารึกไว้ว่า เจ้าประคุณสมเด็จท่านนี้ อันหนึ่ง ก็เป็นผู้ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ประการที่สอง เป็นผู้ที่ชักโยง เหล่าบรรดาสาธุชนทั้งหลายหรือพุทธศาสนิกชน และเหล่าศิษยาสานุศิษย์รวมทั้ง ผู้ที่อยู่ในสถาบันพลังจิตตานุภาพแห่งนี้ ในทุกๆสาขาตั้งแต่สาขาแรก ที่วัดธรรมมงคลของท่าน ตลอดจนถึงสาขาสุดท้ายคือสาขาที่318และในสถานที่นี้ สาขาตลาดยิ่งเจริญ คือสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่169เท่านั้นยังไม่พอ สมเด็จเจ้าประคุณท่าน ยังสร้างวัดในประเทศไทยถึง15วัด สร้างวัดที่ประเทศแคนาดา 6 วัด สร้างสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ที่จังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โครงการประทีปเด็กไทยกว่า 5,000 แห่งทั่วประเทศ สร้างโรงเรียนปริยัติธรรม วัดธรรมมงคล เถาบุญญานนทวิหาร สร้างโรงเรียนอนุบาลธรรมศาลากรุงเทพมหานครเป็นต้น สถาบันพลังจิตตานุภาพของเรานี้ ก่อตั้งครั้งแรกเลย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 ที่นครธรรมพระมหาเจดีย์ วัดธรรมมงคลเถา ปุญญนนทวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร มีจุดประสงค์เพื่อจะเผยแผ่การสอน การทำสมาธิ อันเป็นสัมมาสมาธิ สายพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อเพิ่มพลังจิต แก่ประชาชน สาธุชน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ สร้างพลังจิตมีประโยชน์และเสริมสร้างกำลังใจ เสริมความมีเหตุและผล ให้แก่คุณโยมทั้งหลายผู้เป็นศิษยาสานุศิษย์ของท่าน สร้างความรับผิดชอบอันสูง สร้างความมีเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา ผู้ทำสมาธินั้นจะได้ประโยชน์ทั้งกาย วาจา และใจ โดยหลวงพ่อคำนึงว่า ชาวโลกได้พัฒนาไปก้าวไกลถึงยุคโลกาวิวัฒน์แล้ว เขาได้ลงทุนสร้างวัตถุต่างๆ ทั้งแหล่งบันเทิงรม ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหล่ ตลอดจนถึงที่อยู่อาศัย และเครื่องใช้ต่างๆ สามารถย่นระยะทาง ให้ไกลกลายเป็นใกล้ นั่นก็คือรถยนต์ หรือการคมนาคมต่างๆ ทั้งโทรทัศน์โทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสารก็สบายมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดเป็นเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน หรือเท่าไหร่เราก็นับไม่ถ้วน เขาก็ยังลงทุนกันได้ แล้วทำไมล่ะ สมเด็จเจ้าพระคุณท่าน ทรงคิดว่า จะลงทุนสร้างนครธรรมให้ทันสมัย ให้ไฮเทค เพื่อย่นระยะการศึกษาและปฏิบัติธรรมบ้างไม่ได้หรือ สถาบันจิตานุภาพได้รับความนิยมมากมายจากผู้รับการอบรมนำไปบอกต่อๆกัน รวมถึงคุณโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ณสถานที่นี้ด้วย และได้แตกกิ่งก้านสาขา ทั้งในประเทศไทย ประเทศแคนาดา และประเทศสาธารณรัฐสหรัฐอเมริกา จึงเป็นโอกาสดี ที่คนไทยบุคคลทั่วไป จะได้ศึกษาสมาธิสร้างประโยชน์ สร้างบุญกุศลเป็นอริยทรัพย์ ให้กับบุคคลผู้ได้เรียน สมเด็จเจ้าประคุณท่าน ได้มีพระกรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพลังจิตานุภาพแห่งนี้ สาขานี้ โดยเจ้าประคุณท่าน ได้ให้เกียรติมาเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ เมื่อวันเปิดสถาบัน คือวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เจ้าประคุณท่าน ก็ได้ละสังขารลง ด้วยวัย 100 ปี 11 เดือน 15 วัน อายุพรรษาการของพระคุณท่านคือ 85 พรรษา หลังมรณภาพแล้ว ทางสถาบันพลังจิตานุภาพ ได้กราบอาราธนาอัญเชิญ พระอัฐิธาตุมาไว้ณสถานที่แห่งนี้ ก็คืออยู่เบื้องขวาของอาตมาภาพนี้ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 โดยสมเด็จเจ้าประคุณท่าน ได้มีจุดมุ่งหมายของสถาบันไว้อย่างเดียวเลย ก็คือว่า ไม่ว่าคนชาติใด ภาษาใด ขอให้มีความสุขทุกคน ด้วยการทำสมาธิ แม้ว่าหลวงพ่อนั้นจะเหนื่อยมากแค่ไหน ลำบากแค่ไหน สอนญาติโยม เหนื่อยยากลำบากแค่ไหนหลวงพ่อท่านก็ทนเอา ขออย่างเดียว ก็คือ ให้โยมได้นั่งสมาธิ อาตมาภาพ จะขอ เอ่ยถึงพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรหรือเจ้าประคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดม พอสังเขปให้คุณโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้ฟังกันคร่าวๆ สาทกหิบโยกคำพี่มีนายบางนี้ ของศาสดา พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้แนบสิ้นให้คุณโยมรับศีล ขันทวนหน้ากล่าวถึงบุญคุณ กล่าวถึงบุญคุณของญาณวชิโร พระคุณใหญ่โต มโหฬารสร้างศิลปะ อันโบราณสร้างวัดในตำนาน นครธรรม สร้างแล้วไม่แคล้วคนอยู่พระผู้ใหญ่ท่านรู้ ท่านองค์ พระธรรมสร้างนู่นสร้างนี่ เรือจะวี ระกรรมพระองค์ท่านทรงธรรมตามเจตนา พลังจินตา พลังจินตา นุภาเว ท่านไม่เกเรนะคุณโยมเอ๋ยสนองเจตนารมณ์ พอวิริยงให้ชมเชยอยู่เย็นนะเฉลยกันยืนยาว พระองค์ท่านทรงตรัสไว้แนบชิด ให้ญาติมิตร ทุก สถาน มาฟังเทศน์โปรดโยมปราณังสมาธิการ ด้วยทันใด เมื่อขอสาธก เมื่อขอสาธ ก หยิบยกเสร็จแล้วขอ เชิญดวงแก้วมาเป็นราศี จะขอสมมุติ ยุติ เสียที เทศนา ในวันนี้ ขอโยม อย่าลืม